ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ผมประมาณ 9:30 ครับผมบรรยากาศในบขส.สุรินทร์ครับผม โอ้รถจอดเยอะครับผมอันนั้นไปไหนเนาะนครชัยมีนครชัยไปกรุงเทพแล้วก็ไประยองเนาะระยองเชียงใหม่กรุงเทพกำลังออกครับผมรถเฟิร์สนครชัยแอร์รถเฟิร์สเที่ยวนี้ 9:25 รถเฟิร์ส VIP รถ VIP นครชัยครับผม ไปแล้ว 9:25 บรรยากาศบขส.สุรินทร์ครับผมเช้านี้ นี่รถสวัสดีผมรถสวัสดีสีเหลืองรถสวัสดีเนาะ รถ101ครับผม101รถ101รถ274รถโคราช ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถตู้ไปศรีสะเกษอันนี้รถ99 10 โมงผม10 โมง 10 โมง 99เนาะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บรรยากาศในบขส.สุรินทร์ครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้เช้าๆ ก่อนเทศกาลปีใหม่ก่อนการเดินทางปีใหม่ก็จะประมาณนี้ผมอากาศดีครับวันนี้ เย็นนี้ก็เที่ยวงานงิ้วสุรินทร์เหมือนเดิมครับผมงานงิ้วบรรยากาศ เดินเที่ยวงานงิ้ววันนี้เดินดูบรรยากาศในบขส.ผม ว้าวนครชัยรถไปไหนเนาะนครชัยอันนี้ ระยองระยองมีตุ๊กตุ๊กด้วย FC ตุ๊ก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  FC ผมรถดูด้วยกันครับไปไหนเนาะคันนี้ไปไหน 9:30 บรรยากาศในบขส.สุรินทร์วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2565 9:30โอ้ไปพัทยาระยองพัทยาโอ้ยอยากไปเที่ยวระยองพัทยาเลย บรรยากาศครับผมบรรยากาศในการเดินทาง บรรยากาศรถในบขส.สุรินทร์ครับผมในบขส.นะฮะ ประมาณยังโอ้อากาศดีผมชอบลมบรรยากาศเย็นๆใกล้จะปีใหม่แล้วบรรยากาศนี่สุดยอดเลยหนาวหนาวเหน็บครับผม เนี่ยรถเฟิร์สไปไหนนครชัยแอร์เนี่ยเข้ากรุงเทพผมรถเฟิร์สรถเฟิร์สรถ VIP ผมนครชัยแอร์เนาะ ไปแล้วเช้านี้ผมไปแล้วว้าวผม ไปแล้วครับผมนครชัยแอร์ไปแล้วครับผมเช้านี้ ครับ วันนี้ไปไหนเนี่ยระยองว้าวระยอง ระยองพัทยา ไปแล้วระยองพัทยาว้าวไปแล้วครับผม ไปแล้ว